หญ้ารกยัน เสาเรือนแล้วเนี่ย ทำไงเนาะ สู้ไม่ชนะ ท่วมอย่างชายห้วยเลย เมื่อวานแม่ได้ยินไก่ป่ามากินกอไผ่เนี่ย มันไปไหนกันหมดอ่ะ ดูดูดูไอ้ลอก ดูไอ้ลอก ดู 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 วิ่งขึ้นหลังคา ขึ้นต้นไม้ เดินเป็นถนนเลย ทีนี้ไก่มันไม่มาเลยตุน ไก่ป่าจะมาเป็นไก่บ้านแล้ว มันเป็นแล้วไก่ป่า ไม้ไม่ขึ้นเลยฝนตกไม่ขึ้นละหมดรุ่น ขึ้นแต่หญ้า ไม้ลวกจะขึ้นไหม ขึ้น ก็เปียกไปรอยไก่คุย กลัวที่ไหนไก่ มายันบ้านเลย เป็นบ้านอื่นเขายิงกินไปแล้ว